ข้อ 16 ถ้า a เท่ากับ1ส่วนรูทของ 19 ลบรูท18 และ b เท่ากับ1ส่วนรูท19 บวกรูท18 แล้ว a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ ก็ข้อนี้ความรู้ที่เราจะต้องใช้ พี่จะทวนเรื่องกำลังสองสมบูรณ์กับ ผลต่างกำลังสองแล้วก็คอนจูเกต งั้นเรามาทวนกัน กำลังสองสมบูรณ์ จะมีอยู่2อย่างก็คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองกับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง ถ้าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมันจะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แต่ว่าถ้าเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วเราก็เพื่อให้เห็นภาพอย่างเช่นถ้าพี่มี x บวก4กำลังสองวิธีจริงๆคือให้พี่เอา x บวก4เขียนคูณกัน2ตัวเราก็ค่อยๆกระจายคูณทีละตัวแต่ถ้าเราจำสูตรได้พี่ก็มองเทียบ ไอ้ x บวก4เนี่ยมันคือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนี่ เราก็จะเห็นว่าตัวหน้ามันหมายถึง x ตัวหลังมันหมายถึง4ดังนั้นเราก็เขียนสูตรมาว่ามันเท่ากับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วพี่ก็แทนหน้าเป็น x แทนหลังเป็น4พี่ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น x กำลังสองบวก 8x บวก16ก็จะเร็วกว่าการที่เราไปค่อยๆคูณกระจายทีละตัว แล้วเรามาดูผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองหมายถึงถ้าเรามี หน้าบวกหลังไปคูณกับหน้าลบหลังผลลัพธ์มันจะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคอนจูเกต คอนจูเกตหมายถึงให้เราเอาตัวหนึ่งเอาแบบอย่างเช่นถ้าเรามี a บวก b มาให้เราเปลี่ยนแค่เครื่องหมายตรงกลางจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวก ก็คอนจูเกตมักจะใช้กับส่วนที่มันติดรูทบวกกัน2ตัว เพื่อทำให้ข้างล่างมันหายติดรูท อย่างเช่นถ้าพี่มี1ส่วนรูท4ลบรูท3พี่ก็ดูว่ารูท4ลบรูท3เนี่ยคอนจูเกตก็คือให้เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางอันนี้เป็นลบก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก ก็คูณคอนจูเกตเข้าไปทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วด้านบน1คูณด้วยรูท4บวกรูท3 1คูณอะไรก็ได้ค่าเท่าเดิมส่วนด้านล่างน้องจะเห็นว่ามันจะไปเข้าสูตรอันนี้คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังผลลัพธ์มันก็จะเป็น ผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วหน้ากำลังสองมันคือรูท4กำลังสอง ลบหลังกำลังสองคือรูท3กำลังสองซึ่งน้องจะเห็นว่าถ้าเราใช้ conjugate คูณเนี่ย root 4กำลังสองมันจะเหลือแค่4พอ root กับกำลังสองมันจะตัดกันไป ส่วน root 3กำลังสอง root กับกำลังสองก็จะตัดกันไปเหลือแค่3ดังนั้นผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น root 4บวก root 3หารด้วย4ลบ3ก็คือ1นี่คือประโยชน์ของ conjugate โอเคพอเราทวนเรื่องนี้กันเสร็จแล้ว เราก็จะกลับไปดูที่โจทย์ ข้อนี้นะ เขาให้ a กับ b มาเขาอยากหา a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองถ้าน้องคนไหนคิดตรงๆน้องก็จะต้องหาว่า a กำลังสองมันคือ1ส่วนรูท9ลบรูท18กำลังสองแล้วก็ใช้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองกับตรงนี้น้องก็จะได้มาก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง พี่ก็แทนเลยก็ได้ว่าหน้ากำลังสอง อันนี้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมันก็จะตรงกับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองก็จะเหลือ19ลบ2หน้าหลังคืออันนี้ บวกหลังกำลังสองก็คือบวก18ก็จะได้เป็น1ส่วนด้วย37ลบ2รูท19คูณ18ซึ่งน้องจะเห็นว่าส่วนมันก็ติดรูทเราต้อง conjugate เข้าไปคูณอีกแล้วเลขมันจะเยอะมาก b กำลังสองก็เหมือนกัน ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็ต้องกระจายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองแล้วมันก็จะเป็นส่วนที่ติดรูทอีกเราก็ต้องใช้ conjugate อีกซึ่งมันจะยาวมากๆถ้าใครทำอย่างเงี้ยมันจะได้คำตอบแต่มันเสียเวลามากเลยพอได้อย่างนี้เสร็จต้องไป conjugate อีกทีนึงแล้วจับมาบวกกันแล้วก็บวกด้วย a คูณ b อีก ดังนั้นถ้าเราทำตรงๆเนี่ยวิธีนี้มันไม่ work แน่ๆ เราก็ต้องมองสิเฮ้ยไอตรงนี้ที่เขาให้มามันดูคุ้นๆนะ งั้นพี่จะลองไปจัดรูปก่อนดีกว่าการจัดรูปจะช่วยให้เราคิดได้ง่ายขึ้น พี่ก็จะดูว่า a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองมันคล้ายๆกับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเลย แล้วมันตรงนี้มันบวกแค่ ab แต่ฝั่งขวามันบวก 2ab ดังนั้นเราต้องลบ ab ออกไง แล้ว a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองมันก็เหมือนกับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะมีค่าเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือเป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง เราก็ค่อยไปลบด้วย ab แล้วพอนี้พี่ไปหาก่อนว่า a บวก b เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ พี่ก็ดู a มันคือ1ส่วนรูท9ลบรูท18บวกด้วย1ส่วนรูท19บวกรูท18เวลาเราเจอส่วนที่มันไม่เหมือนกันพี่ก็จะใช้ทำส่วนให้มัน เท่ากันโดยการเอา2อันคูณกันแล้วด้านบนคูณไขว้ แต่ถ้าน้องคนไหนมองไม่ทันพี่จะทำอย่างนี้ละกันว่าเราต้องปรับให้ส่วนมันเท่ากันก่อน พี่จะปรับให้เป็นส่วนตัวนี้ ตัวแรกมันมีแค่ส่วนก้อนแรกก็เลยต้องคูณก้อนนี้เข้าไปทั้งบนและ ล่าง บวกด้วยตัวขวาพี่คูณรูท9ลบรูท18เข้าไปทั้งบนและล่าง ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าส่วนด้านล่างมันเหมือนกันและดังนั้นเราสามารถรวบด้านบนได้ มองทันไหมว่าเรามี ก้อนที่1กับก้อนที่2เป็นส่วน พี่ต้องการทำให้ส่วนมันเหมือนกันพี่ก็เลยเอาก้อน1คูณก้อน2แล้วพอมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าก้อนแรกเราต้องคูณด้วยก้อน2เข้าไปทั้งด้านบนและด้านล่างส่วนก้อนขวาของเราต้องคูณไปด้วยก้อน1ทั้งบนและล่างแล้วพอเหมือนกันอย่างนี้ด้านล่างข้างบนก็รวมบวกกันได้เลยน้องจะเห็นว่า บวก รูท18กับลบรูท18มันจะตัดกันไป ด้านบนจะเหลือรูท19บวกรูท19ก็คือ2รูท19ส่วนด้านล่างอันนี้มันคือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังมันก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เลยกลายเป็น19ลบ18ก็คือมีค่าเป็น1ดังนั้นเราจะได้ออกมาแล้วว่า a บวก b มีค่าเป็น2รูท19งั้นพี่ไปหา a คูณ b ก่อนดีกว่า พี่ก็เขียนมา a คูณ b มันคือ1ส่วนรูท19ลบรูท18คูณด้วย1ส่วนรูท19บวกรูท18แล้วอันนี้ มันจะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ซึ่งมันจะได้ค่าเป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง แล้วหน้ากำลังสองมันคือรูท19กำลังสองก็คือเหลือแค่19ลบหลังกำลังสองรูท18กำลังสองจะเหลือแค่18 1ส่วนด้วย1ก็มีค่าเป็น1พอได้มาอย่างนี้พี่ก็แทนค่าได้แล้วว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหามันจะกลายเป็น2รูท19ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วลบด้วย1โอเคนะเห็นไหมว่าวิธีนี้เราจะคิดเลขน้อยมากไม่ต้องคิดหลายรอบแต่ว่าถ้าเราทำตรงๆ อันนี้คือแค่แบบเกริ่นให้ดูนะว่าแบบมันยังคิดเยอะขนาดนี้เลยถ้าทำจริงๆเนี่ยเสียเวลาตายเลยเราก็เลยนำความรู้ เรื่องผล กำลังสองสมบูรณ์มาใช้ในการจัดรูปก่อน แล้วพอจัดรูปเนี่ยมันจะคิดน้อยมาก แล้วพี่ก็คิดเลข ตอนนี้เราได้มาว่าสิ่งที่เราต้องการเป็น2รูท19ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย1 2รูท19กำลังสองก็หมายถึง2รูท19คูณกัน2ครั้ง แล้วเราก็ดู2คูณ2มันจะได้เป็น4ส่วนรูท19คูณรูท19รูทก็จะหายไปเหลือแค่19แล้วพี่ก็เลยเอา4คูณกับ19จะได้ผลลัพธ์เป็น76แล้วอย่าลืมลบ1ด้านหลัง76ลบ1ข้อนี้ก็เลยตอบ75โอเคนะสรุปว่าข้อนี้พี่ได้ทวนความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องกำลังสองสมบูรณ์ว่าถ้าเรามีหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองมันจะเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถ้าเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วก็เรื่องผลต่างกำลังสองถ้าเรามีหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังมันจะได้ผลลัพธ์เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง แล้วก็ไปทวนเรื่องคอนจูเกต คอนจูเกตหมายถึงการเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกใช้ในการแก้เศษส่วนที่ด้านล่างติดรูท และพี่ก็ไปจัดรูปก่อนว่า a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองเนี่ยมันคือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย ab และพี่ก็ไปหาว่า a บวก b มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ ไปหาว่า a คูณ b มีค่าเป็นเท่าไหร่ พอได้ค่ามาพี่ก็กลับไปแทน พอแทนเสร็จเราก็จะได้คำตอบข้อนี้คือ75
ขอพักทานไอติมแป๊บนะคะ